สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน บรรยากาศยามแลงสิพากัน เลาะยามปูใส่ปูไว้แล้ว ปูดึงขึ้นแล้ว ติดไหมพ่อติดไหม
กินปลาหมดแล้ว
กินปลาเบิดแล้ว
ไม่น้อย
โอ้ได้อยู่ แน่นนะพ่อนะ <laughs> ติดอยู่ทุกคน ป่าหมดเลย ไปต่อทุกคน ก่อน <laughs> เอ้ยส่องตายายลูกหลานเอ้ย นี่นะคะมาหาดักปูดักปลา อันเนี้ยปูอันเนี้ยในคลองน้ำขึ้นนะคะทุกคน ใส่นครบางทีมันก็ติดบางทีมันก็ไม่ติด ในร่องน้ำนี่แหละ บางทีมันอันหัวน้ำมันเพิ่งขึ้น
กินเอ้ายังไม่กินปลาหมดแม่
วาย
ฮะ
<laughs> หมดเลยเหรอ
ปลาเหรอ
ปลาตุ ลบขาด แสดงว่าปูใหญ่บุออกเพราะ ตัวบักเริ่มเลยนะ
โอ
โผปูออก
้ แม่นปูคือมันอัน
เข้าอยู่ออก
โจร
<laughs> ป่าก็หมด
เป็นกลมๆอุลูดจังซี่
<laughs> เอาขึ้นไว้เดี๋ยวได้ป่ามาใส่ใหม่ นี่ก็สีมายามทั้งพี่ทุกคน ยามทั้งพี่ก่อน กุ้งเต้น เงียบกิ๊บออกไปข้างนอกบ่นอนเนาะ
ไปขึ้นเม็ด
ยาม ทางนี้ทุกคน นี่ถึงบ่อแล้วนะคะ อัปเดต จะหมานไหมเนาะ หมานไหมพ่อ
สอง
ว้าวด่างเดียวเลยสองตัว
เขา
<laughs> สองตัวทุกคนสองตัว มันแน่นไหมพ่อ ป่ามดเหยื่อเลย เหยื่อหมด
คำเบิ่งแหนนบ่แหนนเอาตัวนั้น มึง
เอา จับระวังนะพ่อนะ ระวังนะ วับ <laughs> ไม่มีป่ามียังมีไหม
กินไปพอได้ลุ้น
พอได้ลุ้น <laughs> ว้า ไปต่อ หลานคำมาแรงมา คำหาใส่ปูยามปูชีวิตของตายาย ธรรมชาติ หมานไหมพ่อ ด่างนี่หมาน
เขาหมดกินหมด
กินหมดโอ้ เข้าตัวหนึ่งทุกคน ป่าหมดเลยแต่มันน้อยปล่อยต่อ เอามารุ่นหลางนี่ นกก็จิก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 
ก็อีกป่าเขาบัด
โอ้ ปลาเต็มบลุ ปลาเต็มบลุว่าสัน
เนี่ยไม่ใช่อะไรเนี่ย
บรรยากาศยามแลงเย็นเย็นลูกหลาน อันนี้มันจะเป็นบ่ออันพักน้ำเก่าลูกหลาน บ่อน้ำพักอันเก่าที่เลี้ยงกุ้งตัวนี้ไม่เลี้ยงแล้วนะคะ ยาวไปพุ่นละ เปิดแห้งสีอันทำทุเรียน
เป็นไร
บรรยากาศ
โอ้ยใช่มันแล้วตอนนี้ก็ใช้ไปอยู่แล้ว 12 ป่า
ยามแรงๆมืดๆนี่แหละลูกหลานเอ้ย
สองสู
ลุ้นลุ้นลุ้นหมานไหมพ่อเอ๋ย ว้าวเข้าสองตัว สองตัวสองตัวโอ้ได้ตัวหนึ่งพ่อตัวหนึ่งไม่แน่น
ตัวเอาได้เบิด แน่นบ่
แน่นตัวหนึ่ง
จะได้แน่น
โอ้ย แน่นตัวนั้นแหละ ได้ สีมันรู้ตัวนั้นไม่ได้
โอ้ยจะเป็นอีหยัง เจ้าอยู่ใส่จังบ่ลูก
ไปต่อ ลมก็โซยโซยบรรยากาศยามแรงๆมันมืดลูกหลาน เย็นเย็น อันนี้ก็เอาน้ำมันน่าจะเอาน้ำออกลูกหลานบ่อทั้งนี้ เอาน้ำออกตากแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ไม่โคเข้าคือกันนี่แหละ บรรยากาศทางพีนะคะ ไว้พอ
เห็นแต่ขา
พันเสื้อขาดบ่พอ ต้องไปต่ออ่ะไหน
มันเป็นเชือกคัดมันสูง
มันไหมพ่อมันไหม
แต่มันกินอยู่ในนี่
โอ้ติดตุกหลานติด
มันมีอ่ะ มันสิกัดออก
ตัวไม่ใหญ่ โอ้ย
มันสิกัด
เสียงนก นี่พ่อด่างนี่พ่อกายเนี่ย กายด่าง
เอา ไหน
มีไหม
เตียงน้อย
ติดอยู่ทุกคน แต่น้อยตัวมันเล็ก ปูเป็นปูเกนแล้ว
ให้มันกินแต่มันบ่น้อยมันบ่ใหญ่
ตัวใหม่ ติดไหม โอ้อันนี้ปูม้าทุกคน ปูม้า มันก็ติดลูกหลาน ที่ตัวไม่โตตัวเล็กก็ปล่อยมัน
กูมาอีก
<laughs> ติดปูม้าอีกแล้ว <laughs> ปล่อยปูม้าก็ปล่อย
เริ่มเป็ด ปูมาอีกแล้วบ่
ปูม้าแล้วโหตัวมักใหญ่ลูกหลาน
ปูมา
ตัวแน่นๆยังไม่ทันเอามันปล่อยไว้ก่อน
มันก็ไม่เข้าคือเก่าเลยแม่
ติดไหมพ่อติดไหม ติดก่อน
หน่อย เบาเนาะ
อ้อมมาทางพี่ทุกคนเอ๋ย ลุ้นกัน
ไป
รอบใหญ่ปูกันได้ ติดไหมพ่อ
แหนนดิ
แน่นบ่ เอา
แหนนมันแหนน
แน่นแน่น วะ <laughs> ไม่ถือกระป๋อง <laughs> ทุกคนเอ้ยนี่แหละยาม เสร็จแล้วแล้วก็มือมัดบ้านนะคะ กุ้งเต้นมาแล้วนี่ค่ะ กุ้งเอ้ยกินข้าวหรือบอกกุ้งเลย มืดแล้ว คนไปยามปูมาเลยนะคะเนี่ย จะมาทำได้มัดปูกันเลยค่ะ มัดปูเลยนะ โอ้ โห มาแล้ว โอ้ โอ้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  โอ้ แน่นดีทุกคน โอ้ย กองกับลมพัดลูกหลานเอ้ย เนี่ย อันนี้ ต้องอันนี้เน็กไว้นะลูก นี่ไว้แล้วก็ค่อยนี่ สังสารมันกัดโหหนีบออก เลือดออกเลยแหละ มือแตกมือเตน แน่นมากเลยทุกคน เนี่ย อันนี้เขาจะเรียกปูกระเทยนะลูกปูกระเทย แน่นเลยเนี่ยเอาไปพัดเอาไป นึ่งโอ้โหเบิร์ตโทนัทเนี่ย แซ่บ นึ่งได้ อันนี้เขาว่าปูแน่น แน่นเป่งเลย
ยาก็มัดแน่น
นี่มัดแล้วเรียบร้อยทุกคน มัดแล้วนะคะตอนนี้ลังมัดอีกต่ออีก ไว้ก่อนลูก ได้มาจากโตเอ้ย
ที่ตัว
โอ้ได้มาสี่โตบ่ ดู
เอามันจะหนีบกันแล้วมันหนีบกันกัดตัวตัวนึงอยู่หัน
ว้ายกาบหลุดออกมาอันนึงเลยพ่อเอ๋ย
นั่นเห็นบ่
เอาตัวนี้ออกเอาก่อน
ตัวนี้ยังตัวนี้บ่หลุด
ยังตัวหนึ่งหลุด อันนี้ก็แน่นใส่ได้ นี่ เราก็ทำแบบนี้ โอ้ย กัดกันกระรอบกระรอบกระรอบเลยเหรอ สงสัยตัวนี้แหละพ่อเอ๋ย
หมดเลยติขา หมดเลย
เหลือขาเดียว
โอ้
มันกัดกัน โอ้ ไปก่อนดีกว่าเลย
สงสาร
โอ้ยแน่นคักเลย เอาพางมาอีกเพาะยังอันหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยกองก็ลมพัดลูกหลาน โอ้ย ตัวเดียวอันนี้ ตัวเดียวที่ไหนละพ่อยังมีอีก อย่าเพิ่งมาลูกอย่าเพิ่งมา ตัดแตก
เอาใส่ตัวใหญ่ๆแม่ไปแต่ละ เออนี่แหละ
นี่ <laughs> ต้มไว้ก่อนพ่อ
เออมัดแล้วได้
เอา มันกลางเดี๋ยวมันติ่งมันก็ออกเลยเลยเนี่ย
ต้มไปเลย
เอ้ย
เอ้ยแต่จะ ว่ามัน มาหลายตัวหลายมันก็เลยขาหลุดซะตัวหนึ่งซะลูกหลาน ดินว่าขาหลุดไป ปล่อยข้ามปล่อยข้ามเรื่อยๆ
พอดินพอนั้นแล้วปล่อยกล้าม ปล่อยนี่ เพราะนั้นแล้วมันจะปล่อยกล้ามอีก นี่ ตัวนี้ใหญ่ลูกหลาน
มันนั่นสิมันเห็ดงุมลงเดี๋ยวมันจะปล่อยกล้าม
โบ ไม่ปล่อยหรอกตรงเนี้ย เพราะมันมีคู่นะ
ก็ดึงขึ้นมาเด้ดึงขึ้นมานี่มันบ่เข้าล็อกมัน
โบเป็นยังเวลามันติกมันกันนั่นแหละเพราะ เนี่ย ลูกหลาน เอ้า เดี๋ยวนะ เปิด
ฮะ
เดี๋ยวไปใส่พุ่นแล้วค่อยเปิดแล้วยังแม่ไป
เปิดแล้ว คุณหมอ
เดี๋ยวแม่ไปท้องนี่เลยทุกคนมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ตัวใหญ่เนี่ยแล้วคัดไซส์คัดนั่นน่ะ เดี๋ยวไปขายให้แม่ค้าลูกหลาน นี่ นี่ก็ที่ได้ล่าลูกหลานเด้ออยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงครบเจ็ดได้ความไข้อย่ามี FC ทุกท่าน ขอให้เจริญรุ่งเรือง ตลอดปีตลอดไปค่ะ Thank you so much thank you.